สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Supitcha คงช้างนะคะ รหัสนักศึกษา หกสองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอาหารของประเทศจีนค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ
อาหารประเทศจีน ชื่อเป่งชงกัว อาหารจีนหมายถึงอาหารที่ประกอบขึ้นตามวัฒนธรรมของชาวจีน ซึ่งรวมทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ ไต้หวัน และฮ่องกง ซึ่งมีหลากหลายชนิดตามแต่ละท้องถิ่น โดยทั่วไปนิยมรับประทานอาหารจานผักและธัญพืชเป็นหลัก นอกจากในราชสำนักจะมีอาหารประเภทเนื้อค่ะ อาหารจีน สิบ อย่างที่ขึ้นชื่อ หนึ่ง หมูทอดราดซอสเปรี้ยวหวานเชินถิงชู่โร่เฉา หมูทอดราดซอสเปรี้ยวหวานเป็นหนึ่งในอาหารประจำบ้านของจีนนะคะ ได้รับความนิยมด้วยสีสันที่สดใส รสชาติเปรี้ยวหวานกรอบนอกนุ่มในนะคะ ซอสเปรี้ยวหวานที่ราดลงบนหมูนั้นจะมีรสชาติอร่อยค่ะ สอง ไก่ผัดถั่วลิสง ควาช่วงชี ไก่ผัดถั่วลิสงเป็นอาหารมีชื่อที่ตกทอดกันมาในประเทศจีนนำเนื้อไก่หั่นเต้านะคะปึกแห้งและถั่วลิสงมาผัดรวมกันค่ะ เราก็จะได้รสชาติที่เผ็ดร้อน เนื้อไก่นุ่มๆก็เข้ากับถั่วลิสงอบๆจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ สาม เปาะเปี๊ยะชวนเฉียน เปาะเปี๊ยะนะคะจะมีอยู่ในฤดูใบไม้ผลินะคะ เป็นประเพณีอย่างหนึ่งของชาวจีนนะคะ ซึ่งจะรับประทานในช่วงก่อนวันตรุษจีนนะคะ ซึ่งปอเปี๊ยะจะมีไส้หมู ไส้ผัก และไส้เค็ม ไส้ไข่หวานนะคะ สี่ ข้าวผัดเฉาฟ่าน ข้าวผัดนะคะ เป็นอาหารจานเด็ดที่พบบ่อยที่สุดในจีนนะคะ เพราะเป็นอาหารที่ทำง่าย แล้วก็เป็นอาหารที่ทุกคนนะคะ คิดว่าอร่อยที่สุดธรรมดาแต่ก็อร่อยติดใจในฝีมือของการทำข้าวผัดของประเทศจีนนะคะ ห้า เต้าหู้ผัดพริกทรงเครื่อง ล่าเชี่ยวเฉาเต้าฟู เต้าหู้ผัดพริกทรงเครื่องนะคะ เป็นอาหารชื่อดังสไตล์เสฉวน เต้าหู้ขาวนวลเคล้ากับหมูสับสีน้ำตาลและต้นหอมสีเขียวสดใส เคลือบด้วยมันสีแดงวาวที่ลอยอยู่ด้านบนราวกับอัญมณีนะคะ จะมีรสชาติที่อร่อยลงตัว หก เกี๊ยวเฉียวซือ เกี๊ยวเป็นอาหารประจำชาติที่ชาวจีนชื่นชอบมาอย่างช้านานนะคะ เกี๊ยวจะเป็นอาหารที่มีทั้งแป้งและเนื้อสัตว์ผัก มีคุณค่าอาหารครบถ้วนเลยนะคะ ซึ่งไส้เกี๊ยวจะมีหลายไส้เลยเนาะ ก็จะมีเกี๊ยวเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแพะ และเป็นเนื้อปู เนื้อกุ้ง เนื้อหอยนะคะ ซึ่งผักสองสามอย่างมาสับเพิ่มนะคะ ก็จะทำให้เกี๊ยวมีรสชาติที่อร่อยและลงตัวมากขึ้น เจ็ด หุนตุนหรือเกี๊ยวน้ำฟินเฉียว จุดเด่นของหุนตุนหรือเกี๊ยวน้ำนะคะ อยู่ที่ไส้นะคะ ที่พิถีพิถันนะคะ แล้วก็มีน้ำซุปที่ลงตัวกับเกี๊ยว เกี๊ยวน้ำนะคะ เป็นรสชามีรสชาติที่ไม่เลี่ยนนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนเลย แปด เป็ดย่างเขายา เป็ดย่างนะคะ เป็นเป็ดของปักกิ่งนะคะ เป็นเป็ดที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ โดยการใช้เนื้อเป็ดที่มีสีออกแดงเนื้อหวานนะคะ แต่ไม่เลี่ยนนะคะ ซึ่งรสชาติจะมีรสชาติที่หวานนุ่มค่ะ เก้า มะหมี่ผัดนะคะ ฉาวเมี่ยน มีชาวต่างชาตินะคะ มากมายนะคะ ชอบรับประทานมะหมี่ของจีนนะคะ เพราะว่ามะหมี่ของจีนสามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของมะหมี่นะคะ นำมาดัดแปลงได้ตามใจชอบของเราเลยนะคะ สิบ กุ้งผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เย่ากัวเฉาเชียน กุ้งนะคะ มีสารอาหารมากมาย เมื่อนำมาผัดกับมะม่วงหิมพานต์นะคะ ก็จะมีประโยชน์ในด้านการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้เป็นอย่างดีนะคะ อีกทั้งรสชาตินะคะ ก็จะมีความอร่อยที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวนะคะ
ขอจบการนำเสนออาหารของประเทศจีนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ